นอกลู่ต่อไปไปที่นครศรีธรรมราชครับ น้ำพริกแมงดาสูตรโบราณของคนใต้ ต้องตำกันสดๆ ครกต่อครกถึงจะอร่อยนะครับ ยกครกมาตำให้ถึงตลาดเจ้านี้ อยู่ที่ตลาดกำแพงเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ตลาดแห่งนี้จะเปิดวันเสาร์ เป็นถนนคนเดินของจังหวัด มีของขายมากมาย รวมถึงน้ำพริกแมงดาตำสดของคุณดวงอมรบุญส่ง หรือพี่เยา ที่ตำน้ำพริกกันสดๆหน้าร้าน ขายกระปุกละ 60 บาท ตั้งแต่บ่าย2 โมงเป็นต้นไปครับ ฟังเสียงเรียกลูกค้าของพี่เยากันนะครับ
จ้าน้ำพริกแมงดาตำสดจ้า
หน้าร้านมีแมงดาวางอยู่เต็มถาดครับ ทุกครกก่อนใส่แมงดา พี่เยาจะหยิบแมงดามาดมก่อน ว่ามีกลิ่นหรือไม่ หากไม่มีกลิ่น พี่เยาจะเลือกตัวใหม่มาตำซึ่งพี่เยาบอกว่าเป็นจรรยาบรรณสำคัญของแม่ค้าน้ำพริกแมงดานะครับ
ต้องใส่ตัวที่หอม ถ้าใส่ลงไปตัวหนึ่งไม่หอม เราต้องดมทุกครั้ง
ครับ
สูตรของพี่เยาจะใช้พริกจินดา ผสมกับพริกขี้หนูสวน ตามด้วยปลาป่นกุ้งแห้ง
อันนั้นเป็นปลาทู
ปลาสบะคลุกกับกะปิ
ตำไปพี่เยาก็จะยกสากมาเช็คความหอมไปนะครับ
หอมไหมตัวนี้ โอเค
ขายได้วันละประมาณ 100 ครกหรือ100 กระปุก ใช้แมงดากระปุกหรือครกละ 1 ตัวครับ เอกลักษณ์ของพี่เยาคือ สวมเสื้อคอกระเช้าสีแดง ติดดอกไม้แดงดอกใหญ่บนศีรษะนะครับ
แหลกหน่อยเดี๋ยวมันที่มือค่ะ ช้าหน่อยเพราะว่าเราใช้ถ่านทุกอย่าง
จันทร์ถึงศุกร์พี่เยาจะขายที่ตลาดเกียรติเจริญ วันเสาร์จะขายที่ตลาดกำแพงเมืองคอนแห่งนี้ครับ มาฟังพี่เยาพูดถึงน้ำพริกแมงดาตำสดของตัวเองครับ
เจอแมงดาที่ไม่มีกลิ่นอะเราใส่เพิ่ม ใส่จนเจอตัวที่มีกลิ่น น้ำพริกแมงดาตำสดจ้า ใส่จนเจอตัวที่มีกลิ่น ต้องมีตรงนั้นต้องมีจรรยาบรรณอย่างมากๆ
สูตรเด็ดของเราคืออะไร
คือกลมกล่อมไปเลย แบบโบราณ
แม่ค้าน้ำพริกแมงดาก็ต้องมีจรรยาบรรณนะครับ